ใช้เวลาสัก ชั่วโมงหนึ่งนะทำความเข้าใจกับ ภาพใหม่ของ OTOP นะครับ ภาพใหม่ที่ว่าเนี่ยมันเป็นมติของกนตผนะครับที่ approve หรือ รับรองเรียบร้อยแล้วว่าแนวขับเคลื่อน OTOP ในมิติใหม่นะครับที่รัฐบาลจะเดินต่อ นะครับ ในช่วงหลังจาก10 ปีที่ผ่านมานะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนนิดนึงนะ พอพูดเรื่อง OTOP เนี่ยเหมือนกับ สิ่งที่เราจะต้อง อยู่ในใจนะครับ เรียกว่าถ้า เป็นชาวพุทธก็บอกต้องตั้งนะโมก่อน3ข้อเนี่ย นะครับ ข้อแรกก็คือเราต้อง ระลึกถึงเสมอว่าเรื่อง OTOP เนี่ยเป็นเรื่องของการทำเรื่องภูมิปัญญา นะครับโจทย์เขาบอกมาว่าทำอย่างไรเอาภูมิปัญญาเนี่ย ดึงออกมาแล้วเอาไปสู่สากลให้ได้นะครับแต่ความหมายข้อนี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเอาภูมิปัญญาเนี่ย ไปเที่ยวเล่ขายทั่วโลกไม่ใช่นะครับ ความหมายเขาก็คือว่า ทำอย่างไรให้ภูมิปัญญาเราเนี่ยมันกระฉ่อนไปทั่วโลก แล้วก็ชาวโลกเนี่ยแห่มาดูเรา นั่นคือความหมาย แต่เขาพูดสั้นๆว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล หลายคนก็นึกว่าเอาของไปขายต่างประเทศไม่ใช่นะครับ ในความหมายนั้นผิดแต่เอาไปขายเนี่ยไม่ผิดเพราะได้กระตัง แต่ในความหมายคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากลเนี่ยความหมายในตัวของมันคือ ความเป็นภูมิปัญญาเนี่ยมันกระฉ่อนไปทั่วโลก แล้วชาวโลกเนี่ยก็ชื่นชม นะครับกับภูมิปัญญา ของเรา นะครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับเกาหลีเนี่ยมาลอกเลียนแบบเราไป เมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว ที่เรารู้จักกันว่าโครงการเซมกอนออนลองเราไปดูงานกันเยอะเมื่อก่อนนะ อดีตทิบดีรองทิบดีหลายคนผู้อำนวยการกองสำนัก เมื่อก่อนไม่มีสำนักผู้อำนวยการกองการจังหวัด ไปจารึกชื่อไว้ที่เซมวนดองที่เกาหลีหลายคน เกาหลีมาดูงานพัฒนาประเทศไทย ทุกวันนี้เกาหลีเขาไปไกลกว่าเรา ครับ ความเป็นวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยเขาเอามาขายเราเยอะตอนนี้ ทั้งอาหารการกินทั้งวัฒนธรรมเกี่ยวกับ ภาพยนตร์นะครับตอนนี้ก็มีเพลงมีดารามี อะไรเยอะแยะเดี๋ยวนี้มีเต้นแบบเกาหลีก็มีเขาบอก นะแล้วชาวโลกก็ตื่นเต้นกับวัฒนธรรมเข้าไป อันนี้เขาเรียกภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากลความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นไทยเราต้องทำให้ได้แบบเกาหลีนะ แนวคิดตรงนี้เราไปเอามาจากญี่ปุ่นนะครับแต่จริงๆญี่ปุ่นเองเนี่ยถ้าดูเทียบกับเกาหลีนะเกาหลีเขาไปไกลกว่าญี่ปุ่นนะการทำภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากลเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเป็นชาตินิยมสูง แต่ ภูมิปัญญาเขาก็หลายตัวที่สากลยอมรับคือโดยเฉพาะภูมิปัญญาด้าน อุตสาหกรรมยานยนต์เขานะครับ อันนี้เขาก็ไปไกล อันที่สองเรื่องการพึ่งตนเองและความคิดอย่างสร้างสรรค์นะครับ อันนี้มันตรงกับแนวคิดปรัชญา ของ กรมการชุมชนนะครับ ของวิธีการพัฒนาชุมชนของเรา การพึ่งตนเอง ครับ และการคิดอย่างสร้างสรรค์ ในการคิดอย่างสร้างสรรค์เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่า ให้ตัวภูมิปัญญา คือตัวภูมิปัญญามันมีของมันอยู่ แต่ถ้าไม่มีการสร้างสรรค์ทางความคิดขึ้นมาเนี่ย มูลค่าทางภูมิปัญญามันก็จะไม่เกิด นะครับ เพราะฉะนั้นในหลักการที่สองเนี่ย ในเรื่องเนี้ย ในเรื่องการพึ่งตนเองนี่เราทำอยู่ แต่เรื่องคิดแบบสร้างสรรค์ คิดอย่างสร้างสรรค์เนี่ย อันเนี้ยเรายังมีน้อย นะครับ โดยเฉพาะในชาวOTOPเราเนี่ย แค่บอกว่าให้เปลี่ยนรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย เขายังบ่นเลยบอก อันนี้อร่อย ฉันทำมาเป็น100 ปีแล้ว แกก็ไม่ยอมเปลี่ยนของแก บอกให้เปลี่ยนขนาดหน่อย แกบอกขนาดนี้ดีแล้ว เพราะถ้าเปลี่ยนเนี่ยแกต้องไปคิดใหม่ไง แกต้องไปทำแบบใหม่ ต้องไปเปลี่ยนสูตรใหม่ เพราะในการสร้างสรรค์ทางความคิดตัวนี้นะครับ มันเป็นโจทย์ปัญหาของเรา ในการที่จะ ทำเรื่อง OTOP อีกตัวหนึ่งนะ มันท้าทายพอสมควร อันที่3การสร้างทรัพยากรมนุษย์หรือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับ Human Resource Development เนี่ย ปรากฏว่าบางทีเราไม่ได้ตอบโจทย์ตัวนี้นะ เราทำเรื่อง OTOP เราถามว่า เอ๊ะ ที่ทำไปเนี่ย ชาวบ้านได้อะไรบ้าง นะครับ ชาวบ้านบางทีก็ได้เงินเขาบอก การที่ชาวบ้านได้เงินเนี่ย มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่า เอ๊ะ แล้วเขาพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง มิติของการพัฒนาเขาเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างไหม นะครับ ก็อยากจะฝากพวกเรานะครับ ไปทบทวนหน่อยว่า เอ๊ะ เราทำ OTOP มาเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง นะครับ โดยเอา OTOP เนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการพัฒนาตัวทรัพยากรมนุษย์นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักพื้นฐานนะครับ เป็นการทบทวนพวกเราไปด้วย วัตถุประสงค์ของโครงการ OTOP นะครับ ก็แน่นอนนะฮะ ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพนี่นโยบายรัฐบาลนะครับ กระจายรายได้สู่ชุมชนแก้ปัญหาความยากจน แล้วก็เป็นปัญหาพื้นฐานที่เราจะใช้ OTOP เนี่ย เป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานราก นะครับ อันนั้นคือเป็นวัตถุประสงค์หลักๆ ทีนี้มาดูว่า 10 ปีที่ผ่านมาที่เราทำ OTOP เนี่ย <clears throat> มันยังมีปัญหาอะไรที่ตกค้างอยู่ แล้วก็ปัญหาอะไรที่มันแบบปัญหาเดิมๆอ่ะ อย่างเรื่องการรวมกลุ่มเนี่ย เขาบอกมันเป็นปัญหาโบราณมาก งานพัฒนาชุมชนนะฮะ ตั้งขึ้นมาก็เพื่อต้องการที่จะ แก้ปัญหาตัวนี้แหละ เขาบอกชาวบ้านเนี่ย ทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ย ไม่รู้จักรวมกลุ่ม เราก็ไปตั้งกลุ่มเกษตรกร กลุ่มชาวนากลุ่ม ชาวไร่กลุ่มทั้งหลายทั้งปวงที่เราไปตั้งเนี่ย นะก็ด้วยเหตุผลที่ว่าชาวบ้านเนี่ย เขาไม่ได้รวมกลุ่มกันทำเขาต่างคนต่างทำทำให้เขาเนี่ยขาดอำนาจต่อรองทำให้เขาเนี่ยต้นทุนสูง เพราะฉะนั้นวิธีการพัฒนาชุมชนตัวหนึ่งก็บอกคือการรวมกลุ่ม การพัฒนากลุ่ม3ขั้น8ตอนอะไรเงี้ย สมัยก่อนออกสอบทีไรเขาก็ถามเรื่องการพัฒนากลุ่มสนธิกลุ่มอะไรพวกนี้นะ ก็เป็นเรื่องเดิมๆนะOTOP เราก็ยังอยู่เดิมๆก็คือขาดการรวมกลุ่ม นะครับ คนไทยก็แปลกนะ คือถ้าทำงานเป็นกลุ่มเนี่ย มักจะกลุ่มเขาบอก ไม้เอกเปลี่ยนเป็นไม้โทด้วย แต่ถ้ากินกันเป็นกลุ่มหรือไปทำ ทีเขาไปงานวัดงานบุญอะไรก็ทำกันได้ดีนะ แต่พอมาทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย รวมกลุ่มกันเนี่ยมีปัญหา นะครับ อันนี้ก็เป็น โจทย์ที่ท้าทายชาวพัฒนาชุมชนเราอยู่ อันที่สองการเข้าถึงบริการภาครัฐเนี่ย หลายตัวเขาบ่นมากเรื่องอย.ก็ดีเรื่องมาตรฐานสินค้าหลายตัวเนี่ยเขาไม่สามารถ เข้าถึงได้ นะครับ หรือเรื่องแหล่งทุนนะครับ แหล่งทุนมีเยอะ ชาวOTOPเราก็บ่นว่ามันเข้าไปไม่ได้ เงื่อนไขเขาเยอะ นะครับ แต่จริงๆทางแหล่งทุนก็บอก เงื่อนไขมีอะไรไม่มากหรอกครับ แต่เขาไม่มาเอา เขาไม่มารับทุน แต่ไงก็ตามตามที่สำรวจแล้วก็พบว่ามีส่วนใหญ่นะครับ ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงบริการภาครัฐ ชาวOTOPเราลงทะเบียน 30,000 คุณคิดดูนะ รอบที่ผ่านมาลงทะเบียน 30,000 กว่า กลุ่ม 30,000 กว่าราย แต่มาคัดสรรแค่ 10,000 กว่าราย ถามว่าไอ้ 20,000 นี่หายไปไหน อาจจะหนึ่งไม่อยากมาเข้ารับบริการภาครัฐ แค่อยากจะได้ยี่ห้อOTOPเฉยๆนะครับ หรืออาจจะ เข้ามาแล้วแต่เข้าไม่ถึง ตกรอบไป นะครับ เรื่องแหล่งทุนนะครับ อย่างที่ผมเรียนแล้ว แต่ว่าแหล่งทุนเนี่ยก็เป็นปัญหาระดับหนึ่ง แต่ที่ปัญหาสูงมากก็คือเรื่องตลาด ผลิตเก่งแต่เราไม่มีตลาด นะครับ แล้วเวลาผลิตเราก็ไม่ดูตลาด นึกจะผลิตก็ผลิตเลย ไม่รู้ว่าตลาดเขาต้องการหรือเปล่า สีนี้ตลาดโดนใจหรือเปล่า ไซส์ขนาดนี้ตลาดต้องการหรือเปล่า รสชาติแบบนี้ตลาดนิยมหรือเปล่า ไม่ได้ดู ก็ผลิตเสร็จ ก็ไปวางจำหน่าย ก็ขายไม่ได้ ขายไม่ได้นี่คือปัญหาตลาดเหมือนกันนะครับ ผลิตออกมาไม่มีที่ขาย อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตลาดเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาว OTOP เนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับ ก่อนที่ชาว OTOP จะเข้าใจเนี่ยเราก็ต้องมาเคลียร์พวกเรา ในฐานะผู้ส่งเสริมก่อนนะครับ ว่าเราเข้าใจตลาด ว่าอย่างไรนะครับ มีจำนวนมากแต่ขาดเอกลักษณ์ อันนี้เยอะมากเลยครับ สินค้า OTOP เขาก็บ่นว่าไปที่ไหนก็เจอเหมือนกันหมดเลย อย่างข้าวแตนก็ดี อย่างยาสระผมก็ดี นะฮะหลายตัวเขาบอกมันก็เห็นมีกันทั่ว แล้วมันก็ไม่เห็นต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่าผลิตที่ไหนแค่นั้นเอง มันขาดความเป็นเอกลักษณ์ และเขาบอกว่าอ้าวไหนบอกว่า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ แต่กลายเป็นว่า1ผลิตภัณฑ์ มีเป็น 7,000 ตำบลเขาบอก มันเลยกลับโจทย์กัน นะฮะ ทำยังไงให้มันเป็นหนึ่งจริงๆ ก็คือความเป็นเอกลักษณ์ของมันไม่ค่อยมี นะครับ ขนาดผ้าบาติกเนี่ยมีตั้งแต่ภาคใต้ยันภาคเหนือ ภาคเหนือก็มีผ้าบาติกด้วย อย่างเงี้ย แล้วลายมันก็คือการทำก็คล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยมันก็ขาดความเป็นเอกลักษณ์ ผลิตโดยไม่คำนึงตลาด อันนี้ มันก็เป็นปัญหาเดียวกับการเข้าไม่ถึงตลาดนั่นแหละ เพราะไม่คำนึงตลาดเลยเข้าไปตลาดไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นนี้เป็นปัญหาของ OTOP ตั้งแต่ ตั้ง OTOP มาแล้ว ล้าสมัยไม่น่าสนใจ อันนี้ เป็นปัญหาที่โหดร้ายมากเลย สำหรับเรื่องสินค้า คุณคิดดูนะครับ สินค้าที่เราอุปโภคบริโภคตาม ห้างสรรพสินค้าหรือตามไอ้ศูนย์การค้าต่างๆเนี่ย คุณลองสังเกตนะครับ กลับไป6เดือนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนรส เปลี่ยน รูปแบบ รูปลักษณ์ เปลี่ยนแพ็กกิ้ง เปลี่ยนอะไรละ นะฮะ แต่ของเราเนี่ย อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า ป้าแกก็อยู่อย่างนั้นนะ แกก็ไม่ยอมเปลี่ยน เพราะเปลี่ยนหมายถึงต้องลงทุนใหม่ นะครับ แล้วผมสังเกตดูไอ้แพ็กกิ้งของเรานะ บางกลุ่มอ่ะ ก็ได้งบประมาณจากอุตสาหกรรมบ้าง เกษตรบ้าง พัฒนาชุมชนบ้างนะ พี่แกก็อันเนี้ยเพราะของฟรีกันบอก แกก็ใช้แพ็กกิ้งเนี่ยตลอด แล้วแกหารู้ไหมแพ็กกิ้งเนี่ยมันโบราณแล้ว เขาไม่ซื้อแล้ว แต่แกบอกว่านี่ของฟรีมีอยู่แล้วก็เอามาใช้สิ นะเพราะฉะนั้นไอ้การล้าสมัยพวกนี้นะครับ บางอย่างเนี่ย สต็อกบางตัวเนี่ย มันต้องมาลดสต็อกที่เขาบอกว่าขายเลนหลังนะ ก็คือมันล้าสมัยละ อะไรที่ล้าสมัยก็มาลดราคา ลดแลกแจกแถมไป ทำเป็นโปรโมชั่นไป แต่พี่แกก็ไม่ยอม พี่แกก็ ยังเอาของเดิมมาขาย อันนี้คือปัญหาของชาวOTOPนะครับ สิ่งที่เขาประมวลมาได้นะ ปัญหาเหล่านี้ทางบอร์ดกับองค์กรรับทราบแล้วนะครับ รับรู้แล้ว ก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำยุทธศาสตร์ตัวใหม่นะ เพราะ